คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Thai River Wonder นะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาทัวร์บุฟเฟ่ผลไม้แล้วกันนะท่านผู้ชม เย็นๆแบบนี้หาอะไรกินหน่อยแล้วกันนะครับ มาพูดแล้วหิวไม่ไหวครับผมจัดเลยแล้วกันนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ พบงบมาแค่ สี่ร้อย เองนะท่านผู้ชม ดูดิว่าจะซื้ออะไรกินได้บ้างนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเริ่ม bet สามสิบไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไล่ bet ไปเรื่อยๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ มา ลุยต่อเลยครับผม ดูดีทุนน้อยจะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับ โอ้โห ตอนนี้ทุนผมเหลือที่เจ็ดสิบอ่ะท่านผู้ชม ขอหน่อยละกันนะครับ จังหวะนี้ อื้อหือ เรียบร้อยครับ เจอของฟรีนะท่านผู้ชม มาดูว่าจะลั่นหรือเปล่านะ <laughs> มา หมุนฟรี สิบสอง รอบนะครับ เบ็ดสามสิบนะฮะ แต่ผมว่าก็ถือว่าดวงดีเหมือนกันนะท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อกี้ทุนผมเหลือประมาณ เจ็ดสิบอ่ะ เออ ถ้าไม่เข้าฟรีน่าจะกดได้ไม่กี่รอบนะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ วันนี้ขอเอากำไรสัก สี่พัน ก็พอนะ ถ้าได้นี้ อื้อหือ คูณสิบเท่าเลยนะท่านผู้ชม มา ตอนนี้เราหมุนเลยที่เจ็ดรอบนะครับ โอเคสวยจัดไปเพื่อน จังหวะนี้โบ๊ะไป โอ้โห เข้าลายมะม่วงอบร่อง หวานเจี๊ยบครับผม โอ้โห ได้มาที่ เก้าร้อยสี่สิบแปด นะฮะท่านผู้ชม มา ตอนนี้เราก็ได้วินมาที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะฮะ ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะ ตอนนี้คือกำไรได้นิดได้หน่อยเอาหมดเลยนะฮะ เป็นทุนต่อยอดนะครับ มา รอบสุดท้ายขอหน่อยเพื่อน โอเค จัดไปครับ จังหวะนี้ อื้อหือ มา เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนโตครับผม โอ้โห ได้มาที่ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวผมขอเพิ่มเบ็ดแล้วกัน โอเค จัดไปเพื่อน จังหวะนี้โบไป อืม เอาดี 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 มันต้องอย่างนี้ครับผม ลั่นไปดิ ลั่นไปดิ โอ้โห ได้มาที่ สามร้อยเก้าสิบ นะฮะท่านผู้ชม มา เก็บกำไรไปเรื่อยๆครับผม แต่ผมว่าคอมโบไหลดีอยู่นะ เอ้ย โอ้ย มะนาวกับเจครับผม เปรี้ยวปากเลยนะฮะ ดอกนี้นะ <laughs> มา กดไปรัวๆครับผม เผื่อจะมีโอกาสได้เข้าฟรีอีกสักรอบนะ ตอนนี้ใช้เบ็ดสี่สิบหาฟรีแล้วกันนะท่านผู้ชม เพราะว่าเราทุนเข้ามาน้อยก็ต้องพึ่งของฟรีอย่างเดียวนะครับ มาตอนนี้เป็นเบ็ดห้าสิบแล้วนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ย เอ้ย เอ้ย จังหวะนี้มาหรือเปล่าเพื่อน ขอหน่อยแล้วกันนะ โอ้ย เรียบร้อยครับผม สะใจจังท่านผู้ชม มา เจอของฟรีรอบที่สองนะครับ กอบกวยกำไรไปเลยครับผม ขอให้ลั่นแล้วกันนะ <laughs> โอเค มะม่วงครับผม จังหวะนี้ โบไป โอ้โห ผักกาดแถวสองเพื่อน อืม เข้าลายสิบครับผม มาเป้า อืม เอาดี แกงผักกาดครับผม เย็นนี้ เอาว่า <laughs> มา โอ้โห คอมโบไหลดีมากท่านผู้ชม บอกเลยจบฟรีเกมนี้ยังไงก็กำไรอะครับ อืม ได้มาที่พันแปด เอาดี ตอนนี้เราหมุนเลยที่แปดรอบสุดท้ายนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เพิ่มคูณเป็นเก้าแล้วนะครับ ถ้ามันจ่ายทุกรอบนี้ผมว่าน่าจะดีมากนะ <laughs> มา มะนาวต่อเลยเพื่อน อืม เอาเปรี้ยวปากอีกแล้วครับผม เอาดี โอ้โห โอเค ได้มาที่ สามพันหก นะครับ อื้อหือ ดอกนี้จุกเลยครับผม มาเดี๋ยวจบฟรีเกมนี้ผมว่าจะพอแล้วกันนะท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ก็ได้วินมาที่ หกพัน แล้วนะฮะ อื้อหือ แตกเป้าที่ผมตั้งไว้เยอะเลยนะครับ มาตอนนี้คอมโบยังไปได้สวยอยู่นะครับ มา สองรอบสุดท้ายครับผม ดูดิว่าจะแตกหมื่นหรือเปล่า โอ้โห ว้าวไปชักก่อนนะท่านผู้ชม โอเค ได้มาที่ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เข้าฟรี bet เท่าไหร่วะ <laughs> bet ห้าสิบนะ โอ้มัวแต่ลุ้นลืม bet ไปเลยนะครับ โอเคท่านผู้ชม ผมว่าเลิกเลยแล้วกันนะ ก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ